ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นตำแหน่งงานว่างจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เปิดทำการรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ทุกสาขาวิชาค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ และนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน สอง อัตราค่ะ คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้นะคะ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชาค่ะ และท่านก็จะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสมัครสอบนะคะ หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อทางเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และนั่นก็คือรายละเอียดของตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ